วันนี้เราได้มายืนหน้าเรือนจำอีกแล้วอะเพื่อน
แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะ
นึกถึงวันนั้นเลยอะที่เราอยู่ข้างในอะเราคิดว่าชีวิตเราคงจบแล้วจริงๆแหละ
ใช่ แต่เนี่ยเหมือนเราได้เกิดใหม่เลยนะ
ดีนะที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าชีวิตเราอะต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้
ใช่
ไปแล้วเข้าไปบอกน้องๆข้างในกันว่าอย่าท้อชีวิตเราต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ลุย
การฝึกโยคะไม่เพียงแต่เป็นการออกกำลังกาย แต่เป็นการฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อให้ผู้ต้องขังมีสุขภาพที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ มีความรู้สึกที่ดีกับตนเอง และมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎระเบียบ และสิ่งแวดล้อมในเรือนจำได้เป็นอย่างดี
โยคะมันไม่ใช่กีฬาแต่โยคะเป็นศาสตร์หนึ่งซึ่ง มันเป็นการบูรณาการร่างกาย จิตวิญญาณ ลมหายใจเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถรวมทั้ง3อย่างเนี่ยเข้าด้วยกันได้เนี่ย เราก็จะสามารถเล่นโยคะได้มันก็หมายถึงการที่เราจะต้องมีสมาธิในการเล่น แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดของการเล่นโยคะคือลมหายใจ ลมหายใจที่จะช่วย ในการที่เราจะมีสมาธิจะไม่ต้องคิดเรื่องอื่นให้คิดอยู่แต่ลมหายใจเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาถ้าเราลองทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะลืมทุกอย่างลืมอดีต แล้วก็ไม่ต้องคิดถึงอนาคตอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดมันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุข เราไม่ต้องคิดถึงว่าเราไม่มีเงินใช้ไม่ต้องคิดถึงว่าญาติจะมาเยี่ยมไหมลืมทุกอย่างให้หมดอยู่กับปัจจุบันที่เราเล่นโยคะ แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนคือโครงการเนี่ยเราจะไม่สอนแล้วแล้วพอจบแล้วเลิกไม่ใช่จะสอนแล้วเนี่ยเราจะปั้นคนที่เป็นครูโยคะต่อไปอย่างขวัญกับเบียร์เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นครูโยคะ 25 คน
หายใจเข้าขึ้น
แล้วก็
หายใจจังหวะเดียวกันไปด้วยกัน
สอนต่อไปพอรุ่นหนึ่งพอเราเก่งเป็นครูเนี่ยก็จะมีรุ่นต่อไปมาทดแทนดังนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้กับตัวเราเวลาออกไปมันสามารถนำไปใช้ได้ เวลาไปเจอสิ่งที่เรียกว่า อะไรที่เป็นทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ย สูดลมหายใจเข้าออกเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปความทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราพยายามหายใจเข้าหายใจออก เปลี่ยนความคิดเราซะให้ค่อยว่า อดีตพยายามอย่าเอาเก็บมาคิดอนาคตก็อย่าเพิ่งไปหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่กับปัจจุบันของเราให้ผ่านพ้นไปให้ได้เดี๋ยวอนาคตก็จะดีเอง
ศิลปะโยคะเนี่ยมันสุดยอดมันได้หลากหลายได้ทั้งสุขภาพร่างกายที่มีความแข็งแรง นะครับแล้วก็สภาพจิตใจที่เรียกว่ามีความหนักแน่นอ่อนโยน
ขวาจับไปที่หัวเข่าแล้ว
การแสดงโยคะเนี่ยเท่าที่เรามองมันใช้ทีมทำคนเดียวไม่ได้
ขาคู่ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผมมองว่าสิ่งนี้นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ขาปรับข้อแขนให้ดี
อยากที่จะให้ผู้ขังที่เรือนจำกลางเพชรบุรีได้ฝึกได้เรียนนะครับเรื่องของโยคะเพราะมันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์จริงๆและมันสามารถที่จะนำไปโชว์ได้ทั้งหมด เชี่ยวชาญเอาไว้เก่งนะ ผู้ขังได้ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้วมันสามารถที่จะนำไปโชว์นำไปต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกได้อย่างดี นะครับได้อย่างงดงามได้อย่างเรียกว่า ลบภาพอาจารย์ลบภาพ สายตาคนนอกที่มองเรือนจำนะครับว่าเราเรียกว่ามีความสามารถหลายด้านนะครับอาจารย์
การฝึกโยคะเปิดพื้นที่ให้ผู้ต้องขังตระหนักถึงความเป็นไปได้ในการดูแลตนเอง ไม่ปล่อยตัวเองไปตามยถากรรม ไปสู่สภาวะของการรู้จักตนเองทำให้ผู้ฝึกได้รู้จักการใช้ชีวิตที่มีอิสรภาพจากภายใน
พลิกสะโพกไปด้านหน้าวาดมือขวาขึ้นไป